ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา พูดคุยกันถึงเรื่องอาชีพอย่างหนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรงแล้วก็ได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ครับนั่นก็คือ อาชีพ แบบ ดิจิตอลโนแมด นะครับ เดี๋ยวนี้ยุค ดิจิตอลนะครับเข้ามาสู่ ห้าจี นะฮะ แต่บางประเทศเขาใช้ หกจี กันแล้วนะ อย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับ บางคนก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่า อาชีพ ดิจิตอลโนแมด นะครับ หมายถึงอย่างไร นะ เราต้องมา ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเป็นงานที่อิสระนะครับ คือว่าไม่ต้องการสถานที่ใดๆ ทำงานแบบเร่ร่อนนะฮะ ตามชีวิตตัวเองชอบแบบธรรมชาติไลฟ์สไตล์ นะฮะไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็แบบท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็มีความ สามารถสูง แล้วก็มีความภูมิใจนะครับ แล้วก็ได้รอบรู้นะฮะ ได้รับความสำราญ นะจาก ภูมิภาคต่างๆ แล้วก็การเป็นอยู่อย่างส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ไปไหนมาไหนโดย ไลฟ์สไตล์จริงๆนะครับ แล้วก็มีรายได้ผ่านทางออนไลน์เข้ามา ทางด้านดิจิตอล เชื่อไหมครับว่า อินเทอร์เน็ต ทุกที่นะครับ ทั่วโลกเราสามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็ สร้างอาชีพได้นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ดี แล้วก็มีรายได้ อย่างมากทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ รัก แบบ ดิจิตอลโนแมด นะครับ นั่นก็คืองานอิสระนะฮะ ถ้าเราจะพูดกันถึงเรื่อง งาน แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับงานท่องเที่ยว แล้วก็ได้เงิน นะฮะ พูดอย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ เราจะถามตัวตัวเองเราก่อนนะครับว่า แล้วเราจะเริ่มต้น อย่างไร นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีความรู้นะในเรื่องวิทยาศาสตร์บ้างนะครับ เรื่องวิศวกรรมบ้างนะฮะแล้วก็เรื่อง ความรู้รอบตัวบางอย่างด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับว่าเราจะไปประเทศอะไรนะฮะ เราต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ วัฒนธรรมนะแล้วก็รวมทั้ง การเป็นอยู่ต่างๆของพลเรือนในประเทศนั้นๆด้วยนะครับ นี่แหละฮะเป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลสำคัญนะที่จะช่วยให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จ นะฮะทางด้านดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะทางด้าน Facebook เอ่ยนะ TikTok นะครับ Pinterest นะครับรวมทั้งระบบ เอ ไอ เนี่ย เราเปิดกว้างนะครับ Gemini แล้วก็อีกทั้ง หลายๆอย่างนะครับที่ เปิดตัวมานะฮะเราก็สามารถที่จะค้นหา search หานะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างภาพ นะครับ สร้างตัวตน นะฮะสร้าง movie สร้าง story ต่างๆได้ อย่างดีทีเดียวนะครับ จึงเป็นโอกาสทองนะครับสำหรับอาชีพ ดิจิตอลโนแมด นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะเที่ยวไปได้เงินไปนะครับ ซึ่ง นะฮะการ ทำแบบนี้นะครับ เราต้อง เอ่อมีข้อมูลที่รัดกุมนะครับ ท่องเที่ยวแล้วก็มีความรู้ นะครับ ศึกษานะฮะโดยเฉพาะ ต้องเฝ้า ดูเหตุการณ์ต่างๆของประเทศนั้นด้วยนะครับ ทำไมถึงมีรายได้ทำไมถึงสร้างรายได้นะฮะให้กับ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ตั้งตัวเป็น ดิจิตอลโนแมด นะครับ ก็ เป็นการ ประกาศออกมานะครับจาก นิตยสาร แห่งหนึ่งนะฮะที่ บอกว่าเชียงรายไทยแลนด์ของเรานะครับ เป็น เมืองที่น่าเที่ยวนะครับ เป็น เมืองที่มีกลุ่ม ดิจิตอลโนแมด เนี่ยนะฮะเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ศึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่ มีความปลอดภัย แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นนะฮะ ก็จะมี ผู้ที่เข้ามาทำงานแบบนี้มากนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามเป็นอย่างมากทีเดียว นะฮะ บางท่านยังอาจจะมอง ไม่ออกนะครับว่า แล้วทำไงถึงจะ ทำอาชีพแบบนี้ได้ แล้วก็จะมีรายได้เข้ามาได้อย่างไรนะครับ คือ TikTok นะฮะทั้ง Facebook นะฮะทั้ง Pinterest นะครับ แล้วก็ โปรแกรมต่างๆเนี่ยนะฮะ เขา ให้บุคลากรเนี่ยนะครับ แสดง ผลงานนะฮะในทางช่องไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กนะครับ หรือว่า TikTok ก็ดีนะฮะ ครับจะได้ค่าติดตามค่าไลค์นะค่ารางวัลนะครับตลอดจนค่าโบนะฮะแล้วก็ค่าตอบแทน นะครับที่เข้ามาดูในช่องของเราด้วยนะครับนั่นคือรางวัลอย่างมหาศาลเลยนะฮะที่ไหลเข้ามาสู่อาชีพ ดิจิตอลโนแมดนะครับจึงทำให้ บุคลากรเหล่านี้นะครับ เข้ามามีบทบาท มาก นะในการ ทำงานแล้วก็มีบทบาทนะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศของเรานะครับส่วนมากจะชอบเข้ามาในประเทศที่มี การปลอดวีซ่าแล้วก็ประเทศที่ สามารถที่จะพักพิงได้เป็นระยะเวลายาวนะครับ คนเหล่านี้มักจะใช้โอกาสนี้นะฮะในการทำรายได้จากดิจิทัล นะครับ นับว่าเป็นเงินนะครับที่ได้จากการติดตาม นะที่ให้กำลังใจเหมือนกับ นายจ้าง นะฮะ จากบุคคลภายนอกนะที่ดูผลงานของเรานะครับการคิดค้นและอาชีพต่างๆนะฮะซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยเขาจะนำไปพัฒนารายได้นะฮะโดยไม่ต้องลงทุน นะครับเพียงแค่จ่ายเงินค่าติดตามเราเพียงนิดหน่อยนะครับเขาก็สามารถที่จะติดตามเราได้นะครับแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆนะฮะ มากมายเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับนักเขียนอิสระนะฮะแล้วก็ มักจะ เป็นผู้ที่รับข้อมูลนะฮะแล้วก็ไปเขียนผลงานของตัวเองให้กับลูกค้ารวมถึงบล็อกเกอร์หรือว่าสื่อต่างๆที่ มีผลงานออกมานะครับในด้านวรรณกรรม นะฮะแล้วก็การมองหาคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ ได้ด้วยนะครับโดยไม่ต้อง ลงทุนมากนัก นะครับแล้วก็ นักขยายโซเชียลก็เหมือนกันนะครับ จะได้ผลงานนะครับจะได้บทความนะแล้วก็จะได้ภาพต่างๆนะฮะเพื่อสร้างกลยุทธ์ นั่นเห็นไหมนะครับ เขาอยู่ที่บ้านเขาก็ทำได้นะฮะแล้วก็มีผู้ที่ออกไปทำงานแทนนะฮะโดยที่ไม่ต้องจ้างเป็นรายเดือนรายวัน นะฮะเพียงแต่แค่มีค่าตอบแทน ช่องแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้น นะฮะธุรกิจแบบนี้นะครับจึงเป็นการมองแบบใหม่ๆของระบบ เอส อี โอ นะฮะหรือว่าแบบ one page นะ off page นะครับเขาจะนำเอาแนวการออกแบบของสถานที่นะฮะแล้วก็ เรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวอย่างร้านค้านะครับที่ เขาเสนอมานะฮะแล้วก็ แม้กระทั่งแหล่งท่องเที่ยวอาชีพวัฒนธรรม นะครับ เพื่อทำการปรับปรุงนะฮะ ในธุรกิจของเขา นะฮะเปรียบเสมือน เอ วี อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่เป็นตัวช่วยนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ที่ หาสิ่งต่างๆนะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านสินค้านะครับ ด้าน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มองเห็น ถึงศิลปะศิลปินนะครับตลอดจน เห็นอาชีพต่างๆนะฮะซึ่ง บ้านเขาหรือว่าเมืองเขาเหล่านั้นนะไม่มีนะครับ นี่แหละเป็นโอกาสดีนะครับอย่างเช่นเขาไปเจออาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับที่เป็นอาชีพที่สามารถที่จะหาเงินได้ในประเทศเขาได้เนี่ยนะฮะเขาก็สามารถที่จะ นำมาต่อนะครับงานต่อขาหรือว่าต่ออาชีพของตัวเองได้นะครับโดยไม่ต้องเดินทางไปดูหรือว่าเดินทางไป ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเดินทางไปเรียนอย่างไรนะฮะเพราะว่า มี กลุ่ม digital nomad เนี่ยนะครับ เขาจะคอย ช่วยเหลือนะฮะแล้วก็คอย สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ส่งข้อมูล มาอย่าง เรานะครับเพียงแต่เราเปิดช่องเข้าดูเท่านั้นเองนะฮะสำหรับผู้ที่สร้างรายได้นะโดยเฉพาะกลุ่มที่มีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เฟซบุ๊กนะครับแล้วก็ TikTok หรือว่า วาย ที นะฮะหรือว่า Pinterest ต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้ นะครับแล้วก็มีส่วนหารายได้จาก สินค้าบ้างนะครับถ้าหากว่าไปเห็นสินค้า ที่ดีๆนะฮะที่บ้านเขาไม่มีเมืองเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะนำมาขายนำมาต่อยอดนะครับ ท่านที่ชอบแบบไลฟ์สไตล์นะฮะแบบเร่ร่อน หรือว่าท่องเที่ยวนะครับเที่ยวไปทำวิดีโอไปนะครับ ทั้งบันทึกภาพบันทึกเสียงแล้วก็มีความรู้ทางด้านตัดต่อ นะใช้ซอฟต์แวร์นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะสร้างยอดผู้ติดตามแล้วก็ยอดวิว นะฮะ แล้วก็ได้รับเงินรางวัลจากผู้ที่ติดตาม แล้วก็ผู้ที่ให้กำลังใจนะครับ ดังนั้น งานแบบเร่ร่อน นะครับ แบบ ดิจิตอลโนแมด นะครับ จึง ประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วก็มีผู้ทำกันเยอะ เราจะเห็นว่าไป ไหนสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟตามห้างนะครับ ก็จะเห็นมีนักท่องเที่ยวนะครับ พร้อมทั้งแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กนะฮะ หรือว่าโทรศัพท์ อย่าง ปานกลางสักเครื่องหนึ่งนะฮะ เขาจะถ่ายไปแล้วก็พูดไปอัดไปนะครับ พร้อมทั้งส่ง ข้อมูลต่างๆเนี่ยกลับมายังช่องนะครับ ให้ ผู้อื่นนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจกับเราเนี่ยนะครับ ได้พบได้เห็นได้ชมนะครับ เราก็ได้เที่ยวนะครับ ได้พบเห็นสิ่งต่างๆ ได้ดิ้งนะฮะ ได้ ชมต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วบางท่านนะฮะอาจจะมีงานทำอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ามา ทำงานให้กับบริษัทนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ ช่วง ดิจิตอลโนแมด เนี่ยนะฮะ หาเงินได้อีกทางหนึ่งนับว่าเป็น โชคดีถึงสองเด้งด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะฮะ บางท่านนี่มาอยู่นานๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สอนหรือว่าแปลหนังสือนะครับ เพื่อหารายได้อีกหนึ่งส่วนทีเดียวนะครับ นับว่าเป็นที่จับตา นะหรือว่าเป็นที่หมายตา นะกับพวก เราๆนะครับที่ยังไม่มีอาชีพนะฮะชอบเป็น นักท่องเที่ยวหรือว่าชอบแบบสไตล์อิสระนะครับ ได้เที่ยวได้กินนะครับ ได้ทำงานได้เงิน นะครับ ก็ต้องใช้ ระบบ ดิจิตอลโนแมด นะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็เป็นที่ยอมรับนะฮะว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นประเทศที่น่าเที่ยว น่าอยู่ น่ากินนะฮะ แล้วก็ รายได้ นะฮะดีนะครับ แล้วก็รายจ่ายนิดหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับเงินกลุ่มของเขานะฮะ ดังนั้นอาชีพหนึ่งนะครับที่ควรศึกษาแล้วก็ควรทำนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Digital Nomad Job นะครับ นะวันนี้ก็นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกันฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ไว้ นะฮะคลิปหน้านะครับเราจะนำเรื่องราวความรู้ต่างๆนะครับ มาเสนอกับท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะฮะคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ